เมื่อกี้พี่โดนเหยียบหัวตายเว้ย
ฮะ
โอ้ย
มีด้วยเหรอ
มี
โอ้ย
คุยเฮียอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยด่าแบบด่าผมแรงโมโหพี่ชายโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้เกิน
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งก็ลูกกระสุนโนเนียว่ะ
แต่ปืนมันน่าเอ้ยปืนมันซื้อได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อ้าวเฮ้ยแล้วติดบันได กูก็งงใจเหมือนกัน ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่ยิงพื้นเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่สู้ไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยท้อ
โอ้ย แม่ง
อ๋อ
แม่งยิงนัดเดียวล่วงนัดเดียวล่วง
ใช่ใช่ใช่ยิงนัดเดียวพี่ลองยิงมันนัดเดียวดิมันก็ล่วง
แล้วมึงจะทำให้มันรัวทำไมวะน่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้บ้ากูไม่ได้ต่อยนานกูโคตรกระจอกเลย
แตก
โอ้ย
แตก
มันต้องยิงไอ้นี่ด้วยเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ป้อมปืนอ่ะ
ยิงยิงแต่ถ้าเราฆ่าคนได้เยอะเราก็จะได้ป้อมปราการ มาวางเลย โอ้ย
โอ้ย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 ยิงไกลแม่นด้วยไอ้สัตว์
พี่ลองยิงสุ่มๆขึ้นฟ้าดิพี่เย็นเผื่อโดนนะ โอ้ย
โอ้โหแล้ว ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนนะ น่าจะโดนว่ะ
ถ้าโดนมันจะมีชื่อขึ้นครับ เพื่อนกูปิวไปละ
เออตาย <laughs> โอ้ยโดนจริงๆด้วย
<laughs>
<laughs> ไม่งตาย โอ้ตายตายตายให้มันตายมันตายเออกูตาย
เออมีคนตายมีคนตาย เรียกยิงสุ่ม
โอ้ปืนแพงอยู่ได้อยู่ปืนอะ ว่าแม่ง
แต่ถ้าเราทำภารกิจทางขวาเราก็จะได้เงินเยอะ
เอาบางกระบอกแม่งเป็นเอ็ม
แตก โอ้แค่เป็นแสนว้า
แตก หัวแตกหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ
กูตาย ก็โดนยิงโดนพี่เอเย่นยิง
แตก เฮ้ยป้อมยิงป้อมปืนแตกได้200ว่ะ เอาเรื่องอยู่
เออใช่
เออกูแอบยิงตรงนี้แหละ
เฮ้ย
แตก เฮ้ยได้อยู่ เกมนี้ได้อยู่ ฮึบฮึบ อ่ะแล้วไม่ขึ้นให้กูล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใครวะน่ะเอ้ยอะ
เฮ้ยแตกแตก
เออ ท้อท้อ
แตก เฮ้ยเก็บเอาเก็บเอาเว้ย เฮ้ยแล้วเฮียอะไรวะน่ะ
โอ้ย
กูเบื่อตรงที่มันคลิกเอานี่แหละถ้ามันสาดได้กูสาด จ้วงจ้วงจ้วงกันแหละ
เฮ้ยเปิด auto click ดิโหลด auto click ดิพิมพ์ไปใน Google นะ โหลดมันไฟมันไม่ใหญ่มากแต่
แบบนี้แหละดีแล้ว
มันนิดเดียวเองเอา
เดี๋ยวโกงเกินไปไง
เออวายใช้ auto click เล่นอ่ะ
โอ้โห โกงจัดจัด
ไม่โกงไม่โกงมันก็คลิกเหมือนกันอ่ะแค่ไม่ต้องคลิก มันเมื่อย
โอ้ยข้างบน ข้างบนเพื่อนข้างบนเพื่อน แตก
โอ้
หัวแตกไปหัวแตกไปน้อง
ตาย ยิงสุ่มแล้วก็ยิงสุ่มแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน ไอ้พวกนี้น่าจะเล่นเหมือนเองว่ะ มันสาดมาไม่ยั้งเลย เพิบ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  นี่ไงหัวแตกไปซะอีดอก โอ้ยิงตั้งไกล ยิงถูกกูเนาะ โอ้ย เฮ้ยตายเกิดว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแม่นจังวะ มึงจะเกินไปแล้ว
เพลงกระสุนศาสตร์เปล่า ปาเป็นคนศาสตร์เอง
โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยข้ามมาฐานกูเลยไอ้สัส <laughs> นี่ไงกูยิงคืนไง
ปาเป็นคน
กูยิงคืนไง นี่ไงนี่ไง อะใครวะน่ะนี่ไงแตกไปซะ แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา โอ้ย ได้2,000โอ้
พี่เห็นกระสุนสาดเป็นแนวตรงป่ะ
ไม่ถึงว่ะ เห็น
สีแดงอ่ะ
เออเห็น
เลยป่ะเลยไหมเลยไหม
เออเลย
งั้นลดระดับลง <laughs> แตกหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ได้บอกมันเลย เออแต่ยิงยากอยู่ นิดนึง นี่ไง แล้วกูไล่เก็บเลยแล้วกัน โอ้ย
โอ้ยมีคนสาดมึง
โอ้ ขยันตั้งป้อมปืนเนาะ นี่โอ้ยแม่งมีเครื่องบินด้วย
โดนโดนพี่ลองกด skill ดิเห็นป่ะข้างล่างอ่ะ
อะไร ฮะ skill อ๋อนี่เหรอ
ใช่
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเดินออกไปแล้วตายออกไปแล้วตาย แตกซะ
อ้าวใครยิงป้อมกูวะ กดผิดป่ะ
กด C เหรอ กด C กด X
โอ้ป้อมปืนมันย้อยมาหากู
แตก เฮ้ย 3,000 แล้วว่ะ พี่จะเอาปืนบอกไหนดีวะ ค่อยๆ ปลดไปแล้วกัน นี่ไง อ๋อมันจะเร็วกว่าเดิม
มันกดที่ขวาดูดิ
นี่แหละมันชอบมา มันจะยิงเร็วกว่าเดิมว่างั้น
เร็วกว่าเดิมแล้วก็จะไม่ย้อยเนาะ
แตก ใครเอ่ยชนะโอ้กูได้ที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย เอาไอ้นี่เอาอะไรวะเอาด่านไหน